โอ้ปลาเขาพังมุนเลยครับ พันปลาเขาเลย เห็นไหมครับ เห็นแต่หัวนะครับเนาะ
ตัวนี้ บักเตียบเลยครับนี่
โอ้ปลาเข็งอีกแล้ว
แม่เตียบครับแม่เตียบแม่นี่
เป็นไงวะโอ้แม่นี่งามครับแม่นี่ไง
แม่นี่แม่เตียบ
โอ้ยพี่น้องของขาดนะครับเนาะใส่ลงไปแล้วไม่รู้อะไรก้นมันล่ะ โอ้ยปลาออกพี่น้องเอ้ยมาเลย
โอ้โหมันหัว
สวัสดีครับช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube วิถีชาวบ้านอีสานพาม่วน มาพบมาพ้อกับบ่าวบอมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอานะครับเนาะคลิปบ่าวบอมก็เป็นคลิปนะครับนะการดำเนินชีวิตการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวบอมกับสิพาพี่พาน้องครับมาหาอยากหากินคือเก่าซึ่งมื้อนี้บ่าวบอมก็ครับได้เฮ็ดอุปกรณ์ชนิดนึงนะครับเนาะเสร็จมื้อนี้พอดีนะครับเนาะ นี่ประมาณเบ็ดครับผมก็ประมาณ20กว่าหลังนะครับเนาะเพิ่งเฮ็ดก็เลยว่าสิลองมาปักในนาเขาเบิ้งนะครับเนาะเขาก็ช่วงนี้ก็กำลังม่านออกห่วงแล้วนะครับเนาะกระดานหลังของเฮาครับผม เป็นหน้า ให้เดียวได้ครับแต่ให้ใหญ่นะครับเป็นหน้าปูหน้าบาสิไปหน้าเจ้าของคุณก็ว่าท่านได้เข้าไปเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเนาะก็ ปักด้วยเหยื่อนะครับเนาะใส่เดือนขี่กระเดือนเฮานะครับเนาะคือบ่าวบอมตั้งใจที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นคลิป ปักเป็นลูกปลาหมอหรือว่าลูกปลาตัวปลาปลาน้อยๆนะครับเนาะก็เลยหาบ่ได้ครับหายากครับยกสะดุ้งก็บ่ค่อยติดแล้วนะครับบอมก็เลยขอเป็นเงียนะครับเนาะก็เป็นเงีย ขี่กระเดียนแทนนะครับเนาะนี่ครับ ไส้เดือนนะครับเนาะเอาตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับเนาะก็เป็น อาหารหลักๆของการตกปลาเลยก็ว่าได้นะครับเนาะไส้เดือนเฮาครับผม สิมาลองปักในหน้าเขาเบิ้งนะครับว่าสิมันบ่มันนะครับเนาะก็ ก่อนสิเบิ้งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้บ่าวบอมเฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะสิ่งสำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องสิได้บ่พลาดสิได้เข้ามาเบิ้งมาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับเนาะ เอาครับสิเป็นจังไดครับสิมันหรือบ่มันครับช่วงนี้บ่าวบอมก็ขออนุญาตปักซะก่อนนะครับเนาะก็ไปค่อยลุ้น ค่อยรับชมนำกันเรื่อยๆนะครับคือเก่า ก็มาเริ่มต้นที่ลังแรกนะครับ ลังแรกแหกมันครับ เอาก็ขอใส่เป็นตัวตายก็นะครับแล้วมันสีเน่าครับ มาผมใส่เป็นเบ็ดเบอร์6นะครับน้องบ่มียี่ห้อดอกพี่น้องก็มีอยู่แต่ก็ยี่ห้อยังบ่รู้นะครับ ว่าสิใส่เฮ็ดเป็นใส่ปลาน้อยก็หาบ่ได้ครับโอ้ เลยยากขี้กระเดียนนี่คือเก่าครับผม ว่าผมก็สิใส่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เบ็ดดวงเขาหน่อยนะครับเนาะ เอาก็คือเงี้ยใส่เดือนนี่ก็คือทุกปลาครับผม แต่กระซุ่งมีปลาอยู่ครับสวบอยู่เป็นหน้าให้เดียวครับให้น้อยๆว่ามันให้น้อยครับให้ใหญ่เป็นแต่เป็นหน้าให้เดียว ช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงนะครับ5 โมงแลง5 โมงกว่าๆ กำลังค่ำกำลังบรรยากาศกำลังดี ผมหลังแรกก็มาลุ้นค่อยมาลุ้นนำกันนะครับ ว่ามันสิถืกปลายังบ่สิมีปลากินบ่นะครับเนาะก็หลังต่อไปเลยครับ หลังต่อไปครับหลังต่อไป แต่บ่าวบอมก็บ่เน้นตัวใหญ่นะครับเนาะมันก็ การหาอยากหากิน คือบ่าวบอมอยากนำเสนอ เป็นวิธีการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านนะซื้อครับ เอาจงหางไว้มันดิ้นนะจักหน่อยนึงนะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวบอมสิพาไปหน้านะครับหน้าก็ถือว่าพื้นที่ เนี้ย ใส่หลายพอสมควรครับ แต่เบ็ดก็บ่หลายเบ็ดก็20หลังเพราะว่าบ่อมก็บ่ได้เฮ็ดหลาย เบ็ดเงี้ยเนี่ยต้องเอาลงดินแหน่จักหน่อยนึงนะครับเนาะ เพื่อเฮ็ดร้อยบ่ได้เดี๋ยวปลาน้อยมาตอดเบิดครับ ครับมาหลังต่อไปทางหนูก็หลายนะครับมันมีแต่ตัวห้อยตีนใหญ่ๆครับเดี๋ยว บ่แน่คลิปหน้าป้าบอมก็สิอาจจะมาใส่แหวหนูพร้อมนะครับเนาะ เป็นการหาอยากหากินของชาวบ้านวิถีชาวบ้านอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ครับ แต่น้ำบ่คุ้นๆครับสู้มีป่าอยู่แต่ป่าสวบดังแห้งอยู่ แล้วว่าผมจะพาพี่น้องมายามจักรอบนะครับก่อนค่ำครับผมแล้วก็อีกรอบ 3-4 ทุ่ม แล้วก็เป็นรอบเช้าเลยครับ เดี๋ยวเท่า20กำลังก็มาเบิ้งครับว่า สิมานปานใดครับมื้อนี้ นี่ก็เป็น หมายเฮาครับ กะข้างกะแท่นาคือเก่าครับ ข้าวกำลังออกฮวงงามๆ ครับ น้ำก็กำลังดี น้ำบ่น้อยบ่หลายปานใดครับผม ถ่ายเองครับ ใส่เองครับ คลิปนี้ก็บ่มีผู้ใดมาถ่ายให้ ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไปเป็นตอนยาม พี่น้องก็ค่อยสิได้เห็นชัดๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วว่าผมขออนุญาตนะครับเนาะ ปักไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวสิค่ำก่อนช่วงนี้ครับผม ก็ถือว่าถือกินเบิดสู่ชนิดนะครับเนาะ สำหรับเหยื่อขี้กระเดือนของเฮา เคลียร์ครับพี่น้อง น้ำใสพอสมควรครับ เป็นแต่ถ้าใส่เหยื่อฮวกเหยื่อลูกปลาก็น่าจะดีพอสมควรนะครับ พอก็น่าจะไวเห็นผล คันแทนาก็ฮกๆ ครับ ครับ หลังจากบ่าวบอมได้ปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเบ็ด 22 หลังครับ ที่บ่าวบอมได้เฮ็ดมานะครับ แล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ครับ บ่าวบอมก็ได้ปักไปถึงกับบ้านหลังนั้นนะครับนะ ถือว่าคลองยาวเป็นนาเป็นป่าเขาไฮ่เดียว แต่ไฮ่ใหญ่ครับ ไฮ่เนี่ยครับผม เขากำลังออกฮวงครับ กำลังสิแก่ครับ กำลังเป็นน้ำนมนะครับ กลับมาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวบอมสิพาพี่พาน้องนะครับเนาะ ย่างยามเบิ่งจักรอบเนาะ ก่อนสิค่ำ ก่อนสิได้ใส่ไฟครับผม ก็ไปเบิ่งว่ามันสิมีปลาหยังกินบ่นะครับ เป็นปลาน้อยหรือปลาใหญ่ บ่าวบอมบ่เน้นปลาใหญ่นะครับ ขอว่าถ้าถืก เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการหาอยากหากิน เป็นวิธีการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านอยู่แล้ว เพราะว่าช่องบอมสินำเสนอแบบนี้นะครับนะ กะสิหมานบ่รอบแรกนะครับ เราเพิ่งปักเสร็จมื้อนี้ เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวบอมสิพาย่างเลาะเบิ่งจักรอบนะครับนะ อ่ะ ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับผม ครับ บรรยากาศหลังค่ำๆ แลงๆ อ่ะนะครับ มาเบิ่งหลังแรกเฮาที่บ่าวบอมได้ใส่ไว้นะครับ ก็ถือว่า ยังบ่มากิน หลังแรก บ่าวบอมได้ใส่จม เนี่ยจมนะ ลากไปอยู่ครับ โอ้ เหยื่อกะสิเบิด นี่แหละครับ เหยื่อขี้กระเดือนมันเป็นจังซี่ครับผม จึงบ่าวบอมก็เลยว่าอยากจะเปลี่ยนใส่เป็นเหยื่อปลา แต่ก็หาบ่ได้นะครับ เป็นเหยื่อขี้กระเดือนก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวบอมพาแก้ตัวใหม่ อันนี้ก็ดึงอยู่ แต่ก็สิ ผมว่าเป็นปลาน้อยนะครับ เดี๋ยวปล่อยไปสักครู่ อันนี้ส่งดึงไก่ อ้าวครับ <laughs> ปลาเข็งโอ้ยดีแล้วครับ พี่น้อง น้าใส่ยังไม่ทันได้เอามาครับผม เป็นว่าสิมาใส่ไปสักก่อนแล้วค่อยสิกลับมายามมาสั่นครับเอากินก่อน กระโตบ่ใหญ่ปานใดเอาเป็น ปลานายแพทย์ เอา ปลานายแพทย์นายแพทย์ครับ เดี๋ยวเราว่าสิถือปลาลูกปลาข้อแน่ก็
เนี่ย
บ่ได้นะครับเนาะ
ได้ล่ะ
ปลด เพราะฉะนั้นมันก็มีผู้ไปเอาน้ำมาใส่ปลามาให้นะครับเนาะก็ปลด นี่ครับ พระเอกในเมื่อนานในซ่องบาบอมนะครับนี่ การหาอยากหากินเสี้ยนด้วยกันครับผ่าน จะเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยว อย่ามึงจะกรอบกัน
นี่กันครับเอ้ยกระดอกติดกระดอก ตีกันนะ
เอาเงี้ยเบิร์ดบอมเขาจะมาใส่ที่หลังนะครับนะ
สองครับนะตัวที่สอง
ถือว่า
ถือครับถือครับแต่ไหนก็ถือครับบรอดครับ เรียบร้อยครับ
เอาปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องโอ้ ใส่เบิ้งโตนกันนะ
นี่ไง
เอาครับปลาหมอนาครับปลานายแพทย์
ตามดวงเบ็ดครับตามดวงเบ็ดเบ็ดน้อยก็กินตัวน้อย
ตามน้องเบ็ดหน่อยเอา กระเทียมฟุกได้ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวปักไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวย่างมึงจากรอบนึงเดี๋ยวบ้าบอม ค่อยสิมา ใส่นะครับมาใส่เงี้ยไว้ ตัวใหญ่กับบุถือแน่ได้ไหมเนาะ
ถามทานหลังเนี่ยบ่ดีครับ อันนี้น่าจะ
บรรยากาศยามแลงครับช่วงนี้ก็สิเข้าสู่6 โมงแล้ว
โอ้ตัวนี้ไงครับตัวนี้ไงตัวนี้
ยัง
ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ โอ้ตัวเติบครับตัวเติบครับตัวเติบตัวนี้ เติบเลยครับเนี่ย้
โอ ปลาเข็งอีกแล้ว
แม่เติบครับแม่เติบแม่นี่
เป็นไงวะโอ้แม่นี่งามครับแม่นี่ไง
แม่นี่แม่เติบแม่เติบ
ครับเลี้ยงเลยครับปลาหมอหน้าเฮา กินเลิกบ่น่ะ
พอได้
บ่ได้บ่
พอได้อยู่ดอก
ออกได้บ่ ใหญ่บ่ต้องให้เงี้ยเอาขึ้นมา
ตายแล้วกินแล้วปะนี่
เดี๋ยวต้องเจอไข่มดแดงครับคลิปต่อไปนี่ นั่งซิดเอาเลยครับตอนนี้ปลาเข็งหลายๆ นะครับเนาะขออนุญาตปลดสักครู่นะครับแล้วมาลุ้นกันต่อ
ไม่รู้ว่า
โอ้ยพี่น้องของขาดนะครับเนาะใส่ลงไปแล้วไม่รู้อะไรก้นมันล่ะ โอ้ยปลาออกพี่น้องเอ้ยมาเลย
โอ้โหมันหัวเดียวนึง
โอ้ยเนาะ
โอ้ตาย
ผู้เอาของให้ก็ได้ ง่ายกับบ่มี
โอ
ถุงก็มีเพิ่นก็บ่ไปเอาให้อยู่ในครัวแหม
้ ใช่ละไปใช้เบิ้ลแล้ว
ลงน้ำแล้วบ่ต้องถามหาไปต่อเอาว่าเป็นหยังก็บ่เป็นหยังถือว่าปล่อยไปเอา
บ่ต้องซีครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวตูดเดียวครับเดี๋ยวอยู่แค่ตูดเปิบ
ก็
โอ้ย มันจะเกิดขึ้นบาด เอาแล้วครับเอาขึ้นมาใหม่แล้วครับเอาขึ้นมาใหม่แล้ว
ขึ้นมา ปลาเข็งเอียวพี่ปลาเข็ง
ได้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ โอ้ย
เอาไปปักเป็นหญ้าปลาคอก็คือใหญ่มันใหญ่พอเนาะ
พอดีได้อยู่
พอดีป่ะ มันต้องเบ็ดดวงใหญ่นะ
ปัก
ของขาดแล้วพี่น้องนะครับเราจะแก้ตัวไหม
ของแตกนะครับ
เอาที่มันอยู่ คันแท่หน้ากับหกหกนะครับนะผมมีผู้ใดมา ตัดมาทาง ถือว่าย่างเลาะย่ามขึ้นนี่ก็สิถือว่า อันตรายพอสมควร
เดี๋ยวไปจะติดอยู่แถวนี้ เอาละครับได้อีกแล้วครับพี่น้อง
นะ โอ้ยอีกแล้วครับปลาหมอนายแพทย์เขาก็มันมีแต่แนวเดียวเนี่ยครับ
สงสัยเบ็ดปลาเข็งครับ
เบ็ดปลาเข็งโอ้เป็นเบ็ดปลาเข็งแล้วบ่ว่านะครับนะเป็น จังได๋วิธีหาอยากหากิน ชาวบ้านเฮาว่าแต่ปลาถึก กับบ่แน่นะครับนะเดี๋ยว ยามมื้อคืนหรือว่ายามมื้อเช้าน่าจะเป็นปลาดุกปลาคอกับมาลุ้นนำกันเรื่อยๆคือเก่า ยังปลาหญ้าขึ้นนี่เอาบ่
บ่
ขาด
บ่ครับ
ปักสั้นไว้กันก็ได้นะเอามาใส่เงี้ยไหมหลุดครับหลุดลัง ของหัว
โอ
โอ้ยพ้วกของไงกันเลยเนาะไอ้คนกับว่าเบิ้งเนี่ย
หลุดสองตัวเอาแล้วครับนี่ยุบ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 นะครับนี่เสือแค่ครับนี่บ่รอด
ถือว่า เด้ เด้ อ้าวปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง
บ่พลาดครับบ่พลาด
อ๋อ เท่าใดเราเนี่ยถือหลายตัวแล้วมาเนี่ย
ได้ 5 ตัวแล้วครับกันพวกเนี้ยก็7แล้วครับนี่
กันบัวเฮียเจ็ดพี่น้องเอาถือบอยไปน้ำ <laughs> พาเดี๋ยวเอาถุงสารมาถุงสารมารอบหน้าครับมายำ นาทียำขึ้นอีกจักรอบครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วพี่น้องถึกแล้วครับถึกแล้ว
ติดปะ อันนั่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันก็ไฟยังไงนะขึ้นยุบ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 ขึ้น
โอ้ยหลุดครับอันเดียวกันครับไปถึงไปถึง
มันตอด อ๋อเป็นอะไรนะ เพิ่งกินครับ
อันนี้พี่ครับอันพี่เอาอันพี่
นี่
อันนี้กระดึงครับเลย
กำลังดึงทำมันดึงดีๆก่อน กำลังดึง อ๋อติดแล้ว
บอรอดครับบอรอดหลุดโอ
อ้าวหลุด้ซ้ำพี่น้อง
ย
ว่าเป็นยัง
เอาไหมครับผมไหม โอ้ปลาเค็งไรครับปลาเค็ง
<laughs> ดงปลาเค็งเลยพี่น้องเดี๋ยวต้องเจอไข่มดแดงครับเดี๋ยวผมพามาตกปลาหมอ ครับตกปลาหมอในนาข้าว
ไปแล้วครับเมียผมมีแล้ว
นี่แหละพี่น้องเนี่ยขี้กระเดียนมันจะเป็นเย็นนี่นะครับเนาะ
เอาแล้วครับเอาแล้วหลังนี้ครับ
เอ๊ะ
โอ้หลุดอีกแล้ว
กำลังกิน ครับผมเขากำลังเป็น น้ำนม
นี่ครับพี่น้องพี่เดินนิ่งเลยนะ
กำลังเดียว นี่ เดี๋ยว อะไรยังโอ
โอ้ยอันเก่าครับอันเก่าโอ้ย
้ ยป่าเก่งอีกแล้วพี่น้อง ได้ปนมาเนี่ยปนแรงมา
โอ้ยไก่ปุ่นแล้วครับนี่แกงเลยทำไมสมคักเลยครับนี่
โอ้ไก่ปนแรงเนาะแกงเส้นไม่สมได้แล้วท่านนะ สำคัญอีกหลังนึงครับหลังสุดท้าย ถ้าจะแมน
นั่งไม่ได้กับพวกนายจะพลาด
แล้วก็พันกลับมาใส่เงียพร้อมเด้อ เห็นได้
โอ้หลอนครับหลอน
รอนบ่ เอาเบิดหลังสุดท้ายครับผมบรรยากาศเท่า ครับผม หน้าธงเดียวแต่ให้ไงครับ ต้นกล้วยต้นพุ่นนะครับเนาะจะได้กลับขึ้นไปนี่ครับต้นพุ่น
บาย สนุกเลย
เดี๋ยวว่าผมขออนุญาตใส่เงี้ยเดี๋ยวตอนค่ำเขามาลุ้นน้ำกันอีกจาก รอบหนึ่งหรือว่าตอนเช้านะครับนะ มืดครับ วันนี้มากับเพื่อนคู่ใจนะครับ ไปพุ่นแล้วเนาะเพื่อสัตว์อันตรายสัตว์มีพิษ เดินน้ำหนาหมานะครับเนาะมา ตีประมาณครับช่วงแรกเฮ้าเดี๋ยวก็ว่าน่าจะได้อยู่อีกช่วงหนึ่งนะครับ เอาหลังนี้กินครับเนี่ย ปลาอย่างพี่น้องปลาเข็งคือก็ว่าเนาะครับมาดึงค่อยๆเอาขอเบิ่ง น้อย โอ้ปลาเข็งพี่น้องตัวห้ามเติบครับผม นี่ครับ ถือว่า หมอหน้าครับถือว่าใส่ได้ครับ ใส่นี่ นะครับเนาะกับตัวแรกนะครับของช่วงแรกแล้วก็ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆคือเก่าครับผม ครับผมกับสวัสดีตอนเช้าอีกเที่ยนึงนะครับเนาะ นี่บ่าวผมก็ได้ย่างมายามเบ็ดครับผมสักพักนึงละมันก็เงียบนะครับเนาะคือ มันบ่กินก็คือว่าย่านเป็นเบ็ดมันดวงน้อยอยู่นะครับเนาะก็คือมันกินแล้วมันคายได้ครับผม เป็นห้อย ครับกลับมาเมื่อคืนนี้ก็ ไฟกับเบิดนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยบ่ได้หยังก็มา ได้ช่วงเมื่อคืนนี้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ก็มืดนะครับวันนี้ก็บ่าวก็ได้ย่าง เลาะมาเบิ่งนะครับเนาะจนมาถึงหลังสุดท้ายก็ส่งเห็นพี่น้องปลาเขา ล่มๆอยู่นะครับเนาะ คาดว่าสิติดปลาอยู่นะครับแล้วก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นปลาหยัง นะครับนะ หลังสุดท้ายอีหลีเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะเพราะว่าผมเสียบเหยื่อเขียดเมื่อคืนนี่ครับ เขียดหายเบิดสุหลังแต่ บ่มีปลามากินนะครับ นี่นะครับเนาะปลาเขา ที่ว่าผู้ใดมาเล่นนะครับผม ปลาค่อพี่น้องนะครับเนาะ โอ้ปลาเขาพังมุนเลยครับ พันปลาเขาเลย เห็นไหมครับ เห็นแต่หัวนะครับเนาะ นะครับ ปลาค่อปลาค่อปลาค่อหรือยังปลาค่ออะไรน้อง เอาแล้วว่าผมสิมา เอาขึ้นเบื้องก่อนนะครับเนาะ สงสัยคล้ายว่าสิตายครับผม ปลาเขาล่มเลยนะ เอียงพี่น้อง โอ้ปลาค่ออีหลีครับผม โอ้ <laughs> ตายครับผม อ๋อ เอาคอเขาขึ้นให้เพิ่นนะครับ 22หลังนะครับเนาะคือ ฟุก ครับผม ก็ใส่ใหญ่ใหญ่งามพอสมควรอยู่แต่ตายนะครับเนาะ พี่น้องเกือบขาดครับผม ติด เบ็ดดวงน้อยเดียวนะครับก็บ่ฟุกบ่ได้อีหลีคือว่านะครับเดี๋ยวบ่มสิเปลี่ยนเบ็ดนะครับเนาะในมื้อนี้สิเอาเบ็ดเบอร์ใหญ่ใส่ครับผมคือสิบ่เข้าท่าผม เทิงอีกอย่างนะครับเนาะก้านมันสั่นพร้อมตรงนี้นะครับเนาะ นี่ยามใส่เหยื่อลอยยามมันหุบมัน บ่มักสิบ่ติดครับหรือมักสิมักหลุดนะในความคิดเห็นของบ่าวบอมครับผม ก็ถือว่าโอเคใหญ่พอสมควรกับตาย ใส่กระสีตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับ ครับสรุปแล้วก็ รอบเช้าของเฮานะครับเนาะก็บ่หมานปานใดนะครับเนาะก็ได้ปลาค่อ ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรอยู่นะครับเนาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็เกือบโลครับผมหนักหนักหนักอยู่นะเนาะคันบ่ตายแก่ก็คือเสียงสิขาดนะครับ เกือบขาดแล้วเบ็ดดวงน้อยเดียวครับผม นี่ครับ มาเมื่อคืนนี่ก็ได้แต่ปลาเข็งนะครับเนาะกับ ไฟกับเบิดก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งทั้งมันมืดพร้อมเลยครับกะว่าสิให้เบิ่งรอบสองรอบเดียวว่าซั่นนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการ ครับเป็นวิธีครับการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านบ่าวบอมก็อยากนำเสนอตัวนั้นซื่อครับบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะเดี๋ยวบอมสิพามาแก้ตัวใหม่ ครับผมคือเดี๋ยวบอมสิเปลี่ยนเบ็ดดวงให้มันใหญ่กว่านี้นะครับนะ ครับเพิ่นมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดสิได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ